มันก็สะดวกยิ่งขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนั้นก็มองว่ามันจะเป็นผลกระทบที่เราจะต้องดูที่จะมีมาตรการในการที่จะป้องกันทั้งที่จะไม่ให้ป้องกันที่ไม่ให้คนของเราเนี่ยไปเป็นที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า victim นะคะ
ค่ะ
ของสิ่งเหล่านี้และในขณะเดียวกันไม่ให้คนของเราไปทำ นะคะ
ไม่ให้ไปเป็นเหยื่อ
แล้วก็ไม่ให้ไปเป็นผู้กระทำเป็น
ค่ะไม่ให้ทั้งถูกกระทำในการถูกจะเอาเปรียบในเรื่องต่างๆค่ะแล้วก็ไม่ให้ไปเอาเปรียบเขาด้วย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ไม่ให้ไปเอาเปรียบเขาด้วยเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะท่าน
นั้นมองว่ามันเป็นประเด็นที่ไม่ค่อยได้รับการ กล่าวขวัญถึงนะคะไม่ค่อยได้รับการกล่าวถึงเพราะว่าพอเราพูดเศรษฐกิจเราก็จะไปมุ่งเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจนะคะในนั้นติดใจนิดเดียวว่าที่ท่านสุรศักดิ์พูดเนี่ยนะคะว่าเรา
ค่ะ
ถ้าเรารวมกันเป็นอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเราขยายครอบครัวใหญ่แล้วนะคะมันก็ต้องมาร่วมมือกันอย่างที่ท่านว่าเพราะงั้นก็ต้องดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งจุดเด่นจุดด้อยของใครอยู่ตรงไหนใครมีทรัพยากรอะไรดีโอเคนะมาแบ่งกันอย่างไรก็ต้องมาตกลงกันต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาได้มีการกำหนดว่าให้แต่ละประเทศเนี่ยเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเป็น focal point นะคะเป็นเขาใช้คำว่าอะไรคะจุด กลางในเชื่อมจุดเชื่อมในสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะคะ
ค่ะเชื่อม ค่ะท่าน
ลองฟังนะคะ
หรือภาษาจีนก็เรียกเกียเสีย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเหมือนกับจุดเด่น
<laughs> แล้วร่วมกันครับ
ค่ะ
เนี่ยนะคะ พม่าเนี่ยได้ เป็น จุดเด่นของพม่าเป็น focal point ในเรื่องของเกษตรและประมงโอเคพอเข้าใจนะคะประมง
ค่ะ
ครับ
เกษตรนะฮะ
อืม
มาเลเซียผลิตภัณฑ์ยางและสิ่งทอ
ค่ะ
นะคะเอ๊ะฟังแล้วเอ๊ะทั้งเกษตรทั้งสิ่งทอมันก็น่าจะอยู่กับเรานะไม่มีนะคะ
อืม ค่ะท่าน
อินโดนีเซียภาพยนตร์และผลิตภัณฑ์ไม้ ไม้นี่ก็เหมือนกับของเราเหมือนกันเนาะนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้นะคะก็คือว่าเราไปร่วมเขาเป็น
อินโดนีเซีย ค่ะท่าน ค่ะ จุดเด่นของเขาคือส่วนนี้อืมค่ะท่าน
แกนแค่อย่างนั้นเป็นแกนนะคะ ฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์นี่จะเป็นทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะท่าน
นะคะเราก็ยังมองไม่ออกนะคะสิงคโปร์เนี่ยเทคโนโลยีสารสนเทศและสุขภาพ แล้วประเทศไทยหรืออะไรคะลองเดาสิคะ
อืม นั่นสิคะ
ลองเดา
ประเทศไทย
ท่านสุรศักดิ์
ประเทศไทย
จะเหลืออะไรคะ
เราได้ไหม
จุดแข็งที่เก่งๆไปเป็นหมอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะของเราเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะ
จุด
ของไทยเป็น
<laughs> โรงพยาบาล
นะคะไม่ใช่เลยของไทยเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวและการบินเพราะเนื่องจากเราอยู่กลาง
อ
เออจริงครับเป็นืเส้น
อาเซียน ถูกไหมคะ
โชคดี
ม
ค่ะ
ที่ตั้งภูมิประเทศฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนขณะนี้นะคะเราเป็นแกนในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การบิน
ค่ะ ค่ะ
ที่ด้าน ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยแล้วเรื่องอาหารเราจะทำไงนะคะเราจะเข้าไปร่วมกับเขาได้อย่างไรทำยังไงเราจะถึงจะให้เสียงของเราเนี่ยได้ยินไปถึงเขา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อท่านสุรศักดิ์คงจำได้ที่มหาวิทยาลัยจุฬาเข้ามา
ฮะ
คุยกับเราในเรื่องของงบประมาณเนี่ยเราก็เลยได้ทราบว่าโอ้โหเขาทำการวิจัยเรื่องไอ้ฮาลาลฟู้ดของ
ค่ะ
อาหารฮาลาลของ
อาหารของมุสลิม
มุสลิมจนกระทั่งเขาได้รับเป็นที่ยอมรับแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ยอาหารฮาลาลเนี่ยก็จะตีตราว่ามาจากประเทศไทยแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างนี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเข้าไปเจรจากับเขานะคะเพื่อที่จะให้เขาซึ่งเป็นแกนเนี่ยได้เข้าใจว่าเฮ้ยเรามีแล้วนะแล้วต่อไปนี้ใครทำอะไรรีบจดสิทธิบัตรนะคะเพราะสิทธิบัตรนี่ไปทั่วโลกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะท่าน
เพราะงั้น ดันมองว่าเราเนี่ยผลกระทบประการแรกเลยคือเราต้องดูแลตัวเราเองก่อน
ค่ะ
ไม่ได้ดูแลเพื่อที่จะเอาเปรียบเพื่อนไม่ใช่นะคะแต่ดูแลเพื่อที่จะให้เพื่อนได้รู้ว่าเราได้ทำอะไรและเพื่อนก็จะได้เข้าใจและเพื่อนก็จะได้รู้ว่าไอ้นี่เราทำแล้วนะนะคะแบ่งปันกันได้ค่ะ
ค่ะ จะได้แบ่งปันกันได้ ค่ะท่าน
นี่เราเนี่ยมักจะตกตรงนี้ค่ะตกหล่นที่ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะคะวิ่งไป
ไม่ค่อยจะได้มีโอกาสไปแบ่งปันคนอื่นก็หรอกมีแต่คนอื่นจะเอาของเราไป
แล้วเราก็ไปช่วยคนอื่นบอกเราช่วยกันทำไอ้นู่นไอ้นี่ดูสักพักหนึ่งเอาตายจริงลืมดูไปแล้วว่าเราทำอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะท่าน
เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดกับเราเนี่ย
ค่ะ
นั้นมองว่ามันยังมีอีกหลายๆอย่างที่จะต้องมีคนดูจริงจัง ก็อยากจะบอกว่าเนื่องจากมาจากภาคการศึกษาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าตอนนี้ใครมีการประเมินผลบ้างว่าจะไปอาเซียนมันจะกระทบเรามากน้อยแค่ไหน
อืม
ได้มีการติดตามว่าได้ทำอะไรไปบ้างหรือเปล่า
ค่ะท่าน
มันก็ไม่มีเคยมีเขาให้ศึกษาในระดับนานาชาตินะคะ ระดับหลายๆประเทศเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถามถึงว่าความตระหนักรู้ในเรื่องของอาเซียนไทยก็เกือบจะตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีหน่วยที่ได้ติดตาม อย่างที่เรียนเนี่ยในแต่ละกระทรวงก็น่าที่จะมี โต๊ะอาเซียนของตัวเองเพื่อที่จะรับผิดชอบหาข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะท่าน
ก็อาจจะ พูดใน ภาพรวมไปเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะท่าน
เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยได้พูดไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดเนื่องจากว่ามาจากกรรมาธิการพลังงานเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานนะคะเราทราบดีว่าเพื่อนบ้านเราก็มีพลังงานแยะแต่ในขณะเดียวกันนโยบายพลังงานของเราเนี่ยการตรึงราคา
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าก๊าซเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบเหมือนกัน เป็นการที่ว่าตามชายแดนเนี่ยเขาก็มาลักลอบเอาของเราไปเพราะของเราถูก
ค่ะ
ราคาแก๊สของเรานี่ถูกกว่าประเทศอื่นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงรัฐบาลก็ต้องมีนโยบายให้ชัดเจนท่านจะช่วย ผู้ที่มีความจำเป็นก็ช่วยด้วยวิธีอื่นนะคะอาจจะไม่ใช่ตรึงราคาหามาตรการให้ดีๆนะ
ค่ะ ค่ะท่านค่ะ
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมขอล่วงมาทางด้านการเมืองนิดนึงนะฮ
ได้เลยค่ะ
ค่ะท่านค่ะ
ะเพราะเรื่องราคาพลังงานเนี่ย กับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเนี่ย ราคา ของเราที่เราส่งไปขายสูงกว่า นะฮะ
ค่ะ
ราคาน้ำมันในเขาในประเทศนั้นนะยกตัวอย่างเช่นทางด้านกัมพูชาพม่าเนี่ยเห็นชัดเจน
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG ก็ดีหรือว่าราคาน้ำมันนะฮะทั้งเบนซินทั้งแก๊สโซฮอล์อะไรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แต่อีกทางด้านหนึ่งทางด้านใต้ของมาเลเซียของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
น้ำมันในประเทศเขาเนี่ยก็ถูกกว่า
อืม
นะฮะแล้วก็เวลาที่จะ คล้ายๆกับทำความเข้าใจกันเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คิดว่าคงจะต้องเชิญสมาชิกวุฒิสภาซึ่งท่านดูแลเรื่องนี้อยู่โดยตรงนะฮะ
ค่ะพลังงาน
พลังงานค่ะ
มาชี้แจงนะฮะเพราะว่าขณะนี้เราก็เป็นที่น่าเสียใจว่า กลุ่มทุนบางกลุ่มเนี่ยพยายามจ้องตรงนี้อยู่
ค่ะท่าน
มันก็ไปผูกโยงกับปตท.นะฮะเพราะเราเสียโอกาสไปนิดหนึ่งตอนที่เราแปรรูปปตท.
ค่ะ
ปตท
เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะความจริงแล้วจุดนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำเหมือนทางตะวันออกกลางคือให้เป็น กองทุนเพื่อความมั่งคั่ง
ค่ะ
เหมือนของประเทศตะวันออกกลาง ทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ใครจะมาฮุบเอาไปเป็นบริษัทเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ เขาจะต้องถูกจัดการให้เป็น กองทุนเพื่อความมั่งคั่งของชาติคือไม่เป็นของส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะท่าน
สำหรับอนุชนรุ่นหลังไม่ใช่รุ่นที่อยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะเขามีหลักการที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะท่าน
ของเรามันสายเกินไปแล้วนะก็ต้อง
ค่ะท่าน
ไปปล่อยนะฮะอันนี้ถ้าไปตัดขาปตท.ให้เลิกทำ อย่างนี้เนี่ย ก็น่ากลัวนิดหนึ่งเพราะว่าแหล่งทรัพยากรธรรมชาติของเราจริงๆมันไม่ได้เยอะอย่างที่พูดกันหรอกนะฮะ
ค่ะในเรื่องพลังงาน
คล้ายๆเราไปลงทุนเฉยๆ
อืม
ค่ะท่าน
ตัว reserve จริงๆไม่เยอะ
ค่ะอาจจะต้องเรียนเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพลังงาน
ครับ
พลังงานมา
มาพูดคุยกับเราอีกทีหนึ่ง
ดีครับดีครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะท่าน
นะเพราะว่ารายการสู้เพื่อบ้านเมืองนี่ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความรู้ได้รับข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะได้รับข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงใครจะมาหลอกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะท่าน
ก็จะได้ไม่หลงกลัวไปกาบัตรให้เวลาหาเสียง
ค่ะ ค่ะท่าน ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในช่วงที่3ของรายการนะคะวันนี้ค่ะขออนุญาตท่านผู้ชมทางบ้านนะคะช่วงที่3ของรายการเราจะงดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ว่าท่านสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านได้อยู่ค่ะทาง
นะฮะ
SMS ที่หมายเลข 4890000 พิมพ์ ST เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890000 นะคะช่วงสุดท้ายของรายการเราจะกลับมาฟังแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะวิเคราะห์แล้วก็ประเมินถึงความพร้อมของประเทศไทยในแต่ละภาคส่วนเอกชนราชการและประชาชนค่ะรวมไปถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านการศึกษานะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่3ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตผู้ชมทางบ้านนะคะงดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ว่าท่านยังร่วมแสดงความคิดเห็นกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านได้อยู่ทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4890000 พิมพ์ ST เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890000 นะคะส่วนตอนนี้เรากลับมาพูดคุยถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมของประชาชนคนไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคราชการหรือว่าภาคประชาชนก็ตามแต่รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาซึ่งมีผลสำคัญมากในการที่จะวางรากฐานคนไทยที่จะให้ก้าวไปสู่ประชาคมหรือว่า เตรียมตัวที่จะตอบรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะท่านนรีวรรณมีความเห็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะคือ คุณพัชชาพูดถึง ภาคต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะท่าน
ถ้าจะความเห็นฟันธงเลยเนี่ยก็คือว่าภาคเอกชนเนี่ยดูจะพร้อมที่สุด
ค่ะ
นะคะทำไมเขาถึงพร้อมที่สุดเพราะว่าเขาต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเขาเองเพราะฉะนั้น
ค่ะท่าน
ดูว่าเขาจะพร้อมที่สุดนะคะส่วนภาคราชการเนี่ยก็ไปช่วยเตรียมความพร้อมให้ภาคเอกชนอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์นะคะหรือว่ากระทรวงต่างประเทศที่เตรียมความพร้อม
ค่ะ
ให้กับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ท่านเหล่านี้ท่านก็ทำของท่านไปแต่ถามว่าแล้วหน่วยงานอื่นๆนั่นก็เพิ่งได้ยินว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ได้รับมอบหมายให้ดูแลเสาที่3คือเสาของ
วัฒนสังคมวัฒนธรรมค่ะท่าน
สังคมและวัฒนธรรม นะคะ ก็ เพิ่งได้รับมอบหมายนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในแง่ของความพร้อมเนี่ยท่านจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าจะต้องไปดูแลตรงส่วนนี้แหละ
ค่ะ
ก็จะต้องไปประสานกับหน่วยงานต่างๆนะคะมันถ้าเราดูราชการในส่วนที่ว่าเป็นส่วนอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต้องไปเตรียมก็คือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดูเสมือนหนึ่งว่าความพร้อมยังอาจจะต้อง เรียกว่าอะไรนะคะเร่งฝีเท้าขึ้นมาหน่อย
ค่ะท่าน
นะคะ เพราะยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่พร้อม ค่ะ
ประชาชน ก็ต้องถามว่าราชการก็ต้องมาเกี่ยวกับการเตรียมให้ประชาชนตัวประชาชนเองพร้อมไหม ฉันว่าความพร้อมอันนี้ต่ำที่สุดนะคะ
ค่ะท่าน
เพราะว่าประชาชนทราบดีว่าจะมีการเนี่ยเป็น ประชาคมอาเซียนแต่ประชาชนก็บอกว่า AEC นะคะคือประชาคมเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ เท่านั้น
เท่านั้นประชาชนยังไม่รู้เลยว่าเรามี3เสาหลักนะคะ
ค่ะท่าน
ประชาชนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องเจออะไรนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไปตามโรงเรียนเนี่ยเขาก็พยายามมากนะคะมันจะมี Sister School Buffer School เต็มไปหมด
ค่ะท่าน
ท่านก็จะเห็นธงประเทศต่างๆการแต่งกายประเทศต่างๆนะคะ ทักทายเป็นภาษาของประเทศต่างๆ10 ประเทศนะคะ
อืมค่ะท่าน
แล้วก็ รวมถึงเพลงชาติ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะคะของประเทศต่างๆการรำศิลปวัฒนธรรมอะไรของประเทศต่างๆแต่ลึกไปกว่านั้นเนี่ยคิดว่ายังไม่
ค่ะ ค่ะท่าน
มีรู้ไม่มีที่จะตระหนักว่า เรากฎระเบียบต่างๆที่มันจะมาเกี่ยวพันกับเราเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
อืมค่ะท่าน
นะคะ ต่อไปนี้นะในปี 2558 นะคะเราจะเดินทางไปประเทศอื่นเนี่ย เราเดินไปได้เลยไหมนะคะหรือว่า
ค่ะ
เรื่องที่ว่าคนอื่นเขาจะเข้ามาอยู่ที่เราเนี่ยแล้วเขาจะมาแย่งงานเราทำไหมนะคะ
ค่ะ
หรือตลาดงานของเราจะกว้างขึ้นแล้วเราทำไงเราถึงจะไปที่อื่นได้
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าถามว่าพร้อมไหม ประเมินว่ายังไม่พร้อมนะคะตอนนี้มาถึงการศึกษาเดี๋ยวคงต้องฟังจากท่านสุรศักดิ์ในเรื่องอื่นๆเหล่านี้ด้วยอาจจะเห็นต่างกันนะคะ
ค่ะท่าน
ครับ
การศึกษาเนี่ยพอเราถามมาสิ่งเหล่านี้แล้วใครเตรียมความพร้อมให้ประชาชนเราก็บอกว่าการศึกษาสิใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะท่าน
การศึกษามีหน้าที่เตรียมความพร้อมให้ประชาชน
ค่ะ
การศึกษาเนี่ยอยากจะแบ่งเป็นว่าการเตรียมความพร้อมในแง่ของการศึกษาเอง นะคะ
หมายความว่า
หมายความว่าอย่างเช่น เราก็จะได้ยินว่าสถาบันอุดมศึกษาเขาก็เริ่มมีละสอนเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะคะเขาเตรียมอย่างเราได้ยินในการที่ท่านมาเสนอ เรื่องของงบประมาณเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขออภัยที่ต้องเอ่ยถึงท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าตั้งแต่ท่านเกิดแล้ว
ค่ะ
ท่านก็สอนเป็นภาษาอังกฤษเพราะท่านเตรียมไว้เพื่ออันเนี้ยนะคะจะได้สื่อสารกันได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านการศึกษาเองมีสาขาของอาเซียน ศึกษาอยู่นะคะ มีการเตรียมเรียกว่าโครงการ ยุวทูตซึ่งส่งเด็กไปตามประเทศแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ แลกเปลี่ยนกัน ค่ะท่าน
อันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาเองมีการปรับหลักสูตรมีอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงสถาบันการศึกษาในแง่ของการเตรียมความพร้อมให้ประชาชนเนี่ย
อืม
จริงๆมันมีหลายระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของอุดมศึกษามันก็จะมีอาชีวะมัธยม
ค่ะ ค่ะ
ประถมนะคะซึ่งทุกแห่งก็ต้องมีการช่วยและมันมีอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา
การศึกษานอกโรงเรียน
การศึกษาในโรงเรียนไม่ได้อยู่นะคะ
อืมค่ะท่าน
แล้วถามว่าพวกที่จริงหมายถึงพวกเราด้วยนะคะตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะท่านค่ะ
แล้วเราจะหาความรู้หรือว่าเราควรจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนอย่างเงี้ย
อืมค่ะท่าน
ใครจะเป็นคนเตรียมนะคะมันไม่ใช่การศึกษาในระบบ
ค่ะ
นะคะ
ใช่
มันตรงเนี้ยเราคิดว่ามันยังไม่พร้อม นะคะการที่จะให้คนตระหนักรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีนะคุณเข้าไปหาข้อมูลได้มีข้อมูล เตรียมไว้ให้ต่างๆเหล่านี้ ยังต้องมีการปรับอยู่มาก
ค่ะหมายความว่าต้องเตรียมความพร้อมทั้งเด็กผู้ใหญ่
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
รวมไปถึงวัยผู้สูงอายุ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ก็ตามแต่เพราะว่าในทุกภาคในทุกส่วนช่วงวัยเนี่ยจะต้องมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ แน่นอนเลยค่ะใช่ค่ะนะคะอย่างสมมติอย่างเงี้ยพวกรุ่นพวกพี่เนี่ยนะคะ
ค่ะท่าน ค่ะ
เกิดเอ๊ะเราอยากจะไปทำงานประเทศอื่นในอาเซียนบ้างไหม
อืม
นะเรามี
ผมขอไปสิงคโปร์
<laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นไหนเมื่อกี้ว่าจะไปลาวไงคะชวนคุณพัชชาไปลาวสิ
ค่ะท่าน
นะคะอย่างเงี้ยเราจะไปได้ยังไงนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในแง่ของผู้สูงอายุเนี่ย ในการที่เราจะเดินทางไปประเทศต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่สุขภาพเนี่ยนะคะบังเอิญฉุกคิดขึ้นมาได้ทันทีเนี่ย
อืม ค่ะท่าน
ว่าอีกหน่อยเนี่ยคนเขาก็จะเดินทางมารักษาที่เราง่ายลองนึกลาวกัมพูชาพม่าเข้ามาซึ่งปัจจุบันเข้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนของเรา